มีข้าวมาแจกนะครับ
ข้าวไหมครับ
ไม่ไหนนะมีโทรศัพท์ไหมพี่เจน เดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอดตรงหอก็ได้เขามารอแล้ว
ข้าวไหมครับผม
ข้าวไหมครับ มีข้าวมาแจกครับ <laughs> คอนโดข้างบน
ลงมาลงมาไม่ใช่สูงไป
<laughs> สูงไป ข้าวไหมครับ
อะไรเนี่ย
ข้างหน้าเขารอ
มีข้าวมาแจกครับ
เดี๋ยวเหมือนพี่นัทวันนั้นอีกข้างบนก็ทำอะไรกันน่ะ
ข้าวไหมฮะ
เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยแล้ว
กินข้าวกันหรือยังครับ
โอ้ยเจ็บตีน
มีข้าวผัดกะเพรานะแล้วก็อะไรสักอย่างสุ่มเอาครับของสุ่ม
<laughs> โอ้โหคนอยู่เพียบ
ข้าวครับ
ข้าวครับ โอ้โหลึกขึ้นเรื่อยๆเอ้ยเหี้ยลึกขึ้นเรื่อยๆ ครึ่งตัวแล้ว เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครนำทีมเข้ามา
ข้าวหน่อย ข้าวครับ
อ๋อซ้ายมีหอเนาะ